โอ้ย กูได้จะนอนเงียบสบายหน่อยไหม นอนโอ้หน้าพระ นานคนก็พอไป ไม่ไหวแล้ว ไม่ทำ
กราบนมัสกราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดห้วยบง เรียนท่านประธานในพิธี ผู้ใหญ่วันลบวัดโต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด ขออภัยค่ะ ขอเริ่มใหม่นะคะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดห้วยบง เรียนท่านประธานในพิธี ผู้ใหญ่วันลบวัดโต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด และผู้ใหญ่ดอกรักฉิมพสุด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ในนามของครอบครัว ว่องไว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่เอมไวว่องสู่สวงสวรรค์ในวันนี้นะคะ ขออภัยค่ะ
เราก็เข้าใจเรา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 เข้าใจผิดเราก็อ่านผิดเอง
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะขอเรียนเชิญขึ้น ทอดผ้าไตรบางสกุลค่ะลำดับลำดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการสนธิการอ่อนสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกตูม รักษาการ ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนพิเศษสายสี่ซ้าย ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าค่ะ และขอกราบนิมนต์และขอกราบ นิมนต์พระวัดห้วยบงหนึ่งรูปขึ้นทอดผ้าไตรค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้โหเนี่ย วางยาว ครับ
อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อาปาจิตวานิราชันติเตสังวะปัสสะสโก
วางบนครับวางวางวางบนเลย
วางเลยครับวางได้เลยครับวางไม่ต้องขึ้นมาอีกครับวางแล้วก็แล้วเลย
วางบนเลยครับ ไม่ต้องขึ้นครับแล้ว
เสร็จแล้วครับวางเลย